คนท้องทำ HIFU ได้ไหมฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน นี่เลยนะคะทุกคน การันตีว่าว่าน่ะท้องอยู่ แล้วว่าก็มีการปรึกษาทางคุณหมอที่ฝากครรภ์นะคะ แล้วก็คุณหมอของที่ LINNA CLINIC เนี่ยแหละว่าว่านทำได้หรือเปล่า
การทำงานของตัว HIFU เนี่ยใช้หลักการเดียวกับเครื่องอัลตราซาวด์ดังนั้นผลกับตัวเด็กเนี่ยจะไม่มี หลังจากไตรมาสแรกไปแล้วเนี่ยสามารถทำได้ แต่ว่าไม่แนะนำให้ทำตอนที่ท้องแก่หรือว่าใกล้คลอดเพราะบางทีอาจจะมีผลทำให้
อึดอัด
ถูกต้อง
คืออะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับแม่แล้วทำให้แม่รู้สึกเจ็บ มันก็จะส่งผลกับความรู้สึกของลูกน้อย เราควรจะเลือกทำ HIFU ที่ไม่เจ็บ ซึ่งวันนี้ว่านก็จะมาทำให้ทุกคนดูว่าระหว่างทำเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะด้วย HIFU ของที่ LINNA เนี่ยมันก็ไม่เจ็บอยู่แล้ว และข้อดีคือมันใช้เวลาแป๊บเดียวเองค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าหน้ามันแบบลิฟต์ขึ้นมากเลย แนะนำค่ะแม่ๆสำหรับคนที่อยากกระตุ้นคอลลาเจนอยากลดความหย่อนคล้อยของใบหน้าในระหว่างที่ท้องหรือหลังคลอดก็ได้นะ วันนี้แม่สวยละแม่จะไปแล้วค่ะ